ถ้าผมย้อนกลับไปเรื่องของราคานิดนึงนะผอสนพเขาออกมาบอกว่าราคาที่รับซื้อมันสมเหตุสมผลแล้ว ผมก็อาจจะมองได้ว่ามันสมเหตุสมผลแค่การปีนี้
ไม่สมเหตุสมผลกับใคร
กับใครเออ
อ่าถ้ากับนายทุนเอกชนเนี่ยกลุ่มทุนพลังงานเนี่ยสมเหตุสมผลอยู่แล้วผมเราชี้ว่าดูยังไงว่าสมเหตุสมผล
ใช่ อืม
โครงการ ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์เนี่ยคือประกาศว่าจะซื้อ ห้าพันสองร้อย เอกชนเนี่ยมาคัดเสนอขายเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เมกะวัตต์
อืม
ก็คือแย่งกันขายอ่ะแย่งกันขายสามเท่าของที่รัฐจะรับซื้อ
ใช่
ผมว่ามันก็ยืนยันอยู่แล้วว่ากำไรมันดีมันสมเหตุสมผล
หวานเจี๊ยบอ่ะเรียกได้ว่าหวานกำไรหวานเจี๊ยบอืม
เออสมเหตุสมผลสำหรับเอกชนเพราะทั้งหมดอ่ะริเริ่มโดยพลเอกประยุทธ์แต่ลงนามโดยรัฐบาลเศรษฐาแล้วก็ลงนามเพิ่มโดยรัฐบาลแพทองธาร
ถูก ถูกนั่นหมายความว่าถ้ารัฐบาลบอกว่าไม่เห็นด้วย
อ่ะ อ่ะ
ก่อนที่จะมีการลงนามทั้งหมดตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาแล้วเนี่ย ก็ควรจะชะลอหรือหยุดยั้งไปเลย แต่นี่ก็ปล่อยให้มีการลงนามมาเรื่อย
ใช่ อ่ะ แล้วถ้าบอกว่าเอ้ยเอกชนกลุ่มหนึ่งลงนามไปแล้วเอกชนกลุ่มหนึ่งไม่ลงนามเนี่ยเอกชนจะเสียประโยชน์ผมก็อันนี้ให้ประชาชนตัดสินเลยก็ได้
ๆแล้วประชาชนไม่เสียประโยชน์เหรอ
เออว่าแล้วสุดท้ายรัฐบาลเนี่ย
อืม
เขาตัดสินใจบนประโยชน์ประชาชนว่าจะเสียประโยชน์หรือไม่
ใช่หรือประโยชน์หรือประโยชน์ของเอกชน
หรือประโยชน์ของเอกชนที่จะไม่ได้สัญญา